สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก ช่วงนี้คืออยากทานแต่หาทานได้ยากมาก เดินไปตลาดหาซื้อก็ไม่ค่อยจะมีเลยตัดสินใจทำเองซะเลย ปิ้งข้าวเหนียวหวานมันไส้เผือกหวานๆกำลังดี ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะ เทน้ำกะทิลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนเข้ากันดีเลย คนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำข้าวเหนียวที่นึ่งไว้ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดี คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเข้ากันดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะนำเผือกที่นึ่งไว้ใส่ลงไป และค่อยๆยีให้เนื้อเผือกแตกตัวนะคะ จากนั้นเทน้ำกะทิลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันพืช เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบดีแล้วก็กวนค่ะ คลุกเคล้าได้เลย กวนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันและกลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ เอาให้เหนียวค่ะ พอเหนียวได้ที่แล้วปิดไฟนำลงพักไว้ก่อน ต่อไปมาถึงขั้นตอนการห่อค่ะ นำใบตองวางซ้อนกันสองใบและตักข้าวเหนียวที่เรามูนไว้ใส่ลงไป ค่อยๆเกลี่ยให้เป็นแผ่นดี ตักตามด้วยเผือกกวน และต่อด้วยข้าวเหนียวมูนอีกครั้ง เกลี่ยให้ปิดตัวเผือกกวนและก็ห่อได้เลยค่ะ พับเข้าหากันทั้งสองด้าน จากนั้นก็ใช้ไม้แหลมกลัดค่ะ กลัดทั้งสองด้านทำให้หมดเลย จากนั้นก็นำไปเตรียมปิ้งได้แล้ว วางข้าวเหนียวที่ห่อไว้ลงไปค่ะ วางให้สวยงามและปิ้งได้เลย คอยพลิกไปมาให้สุกทั่วกันทั้งชิ้นนะคะ เอาให้สุกเลย คือตอนนี้เนี่ยหอมมาก เอาให้สุกเลยค่ะ เมื่อปิ้งไปสักพักจนสุกดีแล้วนำขึ้นมาจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก เมนูของโปรดของเจที่รับรองว่าหอมหวานถูกใจแน่นอน ใครที่อยากทำทานเองแล้วก็ต้องรีบไปจัดเลยนะคะ ต้องรีบไปทำตามกันให้ได้แล้วล่ะค่ะเมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ